เอาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเปิดภาพขึ้นมาเนาะโอ้ยสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี FC น้องมะนาว
สวัสดี
โดย
โดย มื้อนี้เฮาอยู่ไสก็
อยู่เพื่อนบุกลาวัน <laughs> อยู่หน้าเรา
<laughs> โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาเป็นจังใดมาจังใดคือจังว่ามาฮอดนะพี่คือมาถึงแล้วบัดนี้
มื้อนี้ คือว่า
มาทึกอันด้วยไล่พามา
โอ
โดย้
มากับสาวไลเพิ่น
แม่น
บุกมาหาสาวมุกถึงที่เลยมื้อนี้
ข่อยมาข่อยจะตกใจว่าถ้าข่อยคิดว่าผู้ใดเขาว่ามาเบิ่งว่าปะโลขึ้นมาเอ้า ข่อยเอ้าน้องมะนาวบ่นี่แม่นเพิ่นนะไปให้มาเล่นนำบ่
เนาะ
มาดิ
ได้ยินข่าวว่าได้หลานน้อยบ่ โอ
ได้
้
เบิ่งในโทรศัพท์บ่คือแนวใด
เบิ่งซับ
เบิ่งในโทรศัพท์
นี่โซเชียลทันสมัยนี่ เบิ่งโทรศัพท์ได้คุณพ่อเอาไปให้นะบ่
เออ
โอ้สงสัยเพิ่นคือสิแปลกเด้เนาะเพราะว่าเราบ่ได้ลงไปหาเพิ่นหลายมื้อเด้
จักมื้อแล้วน้องมะนาวบ่ได้ลงไปหา
อันลงทะเบียนได้บ่นะ
ฮะ
ลงทะเบียนเขาคือว่าบ่ได้บ่
ไปลงเลย
เอาอันนั้นได้อันซิมนั่นได้บ่
ซิมนะ ซิมน่ะมันบ่ได้มันต้องให้ตัวไปลงเองเพราะตัวเป็นคนใช้เด้
เออ อันว่าจักไผก็ว่าบ่ได้แม่นน่ะมันคำว่าได้อยู่อ่ะ
ใช่ มันบ่ได้เพราะว่าอันน่ะของตัวใช้แม่นบ่
อืม
ก็ต้องเป็นของชื่อโตสินะคือแบบว่าซิมผู้ใดใช้ก็ต้องเป็นชื่อผู้นั้นเพราะว่าแตะกี้มันบ่ได้เป็นแนวนี้เนาะเพราะว่าเราซื้อซิมแล้วเราใช้ได้เลยนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือใช้
อืม อืม
ซื้อซิมแล้วมันคล้ายๆแบบคือไทยเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นจะลงทะเบียน
เติมเงินก็บ่ได้ได้
บ่ได้บ่
มีแต่เชื่อม
เสียบไวๆเอา
อืม
ดีแล้วมันจังบ่เปลืองเงิน <laughs> ยังบ่เปลืองเงินเนาะผู้สวัสดีทั้งน้องดาได้บ่ทา
อยู่เนาะ
โดยสบายดี
โอ้ยสบายดีเนาะ
ป้อนหลานน้อยอยู่
ป้อนนมหลาน
โดย
ไหกะหากะเซาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เป็นจังไดน้องมะนาว คือสาวมุกหรือว่าคือบ่าวทา
คือไผ
ก็คือพออยู่
ก็คือพ่ออยู่
ว้า
อืม
ส่วนใดคือพ่อนี่
วันไหนคือพ่อคือพ่อวันไหน
ใช้ไป
เอาแล้วใหญ่แล้วก็คือแล้วเนาะนี่ยังอยากคืออยู่เด้
อ่า
เออ
อันนี้ใหญ่แล้วเนาะ
สาวมุกได้บ่คือบ่
ก็อายุเนาะ
อุ๊บ คิดว่าบ่คือนะน้อยใจเด้นี่
บ่คือก็คือพ่อคือแม่เด้อเนาะ
อืม
ตายบัดแล้วบ่
นะ
สิเว้าแฮงหลายก็บ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเก็บบาดแผล
โอ
เจ็บ้นี่ติ
เนาะโอ้ยยังปาดเอา
อืม
บ่ได้อยู่กรรมอยู่ไผ
อืม
เพราะว่าบ่ได้ลงไปหาน้องมะนาวเพิ่นก็ประมาณ
ฮอดบ่ทิศหนึ่งบ่ล่ะฮอดได้เนาะ
แม่นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเนาะน้องมะนาว
เกือบทิศพุ่นแล้วเนาะคิดฮอดบ่
เออสิเนาะแล้วจะมาหานะ
คือสิคอยเบิ่งอยู่เด้เนาะ
อืม
แล้วก็วัดคือวัดเสียงรถตึ๊ดๆๆมา
คิดฮอดได้จังมาหาว่าซั่น
แต่เก่าตอนเช้าแล้วตอนเช้าตอนแลงแต่เก่าอะ
วัด วันนี้บ่เห็น
อืม
มีสมอยติบ่
ไปทางไหนเด้ติ
คิดฮอดคือกันได้เบิ่งคลิปอยู่ได้หั้นนะโอ้เพื่อนมานาเป็นจั่งใดเด้ว่าซั่น
อืม อืม
<laughs> มื้อนี้เพิ่นก็บุกมาฮอดหน้าสาวมุกดาเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
ย่างขึ้นมาบ่มาหาสาวไลเพิ่นหรือว่าจั่งใดเพิ่นลงไปเอาบ่
มาฮอดเทือนคุณน้อยน่ะกินขี่รถไถมานำเพิ่น
ป๊อสายสู้ชีวิตดีเด้นี่
อื ม โอ้
มาตอนเช้าเลยบ่
เจ้าได้บอกแม่อยู่บ่
ตอนเช้าบอกอยู่
บอกแม่บอกหยังอยู่แล้วสิขึ้นมาพี่นะ
อืมบอกอยู่
ใครดอกสัญญาณเพิ่นเป็นห่วงแน่เนาะมาแต่เช้าพุ่นบ่
แม่น
มาแต่เช้า
ใช้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินหน่อไม้เฮือนเบาช่างเบาหยังก็
สีสุกบ่
อีชุก <laughs> เบาชุกนั่นแหละ
โดย
อัน
เนาะเนาะ
เพิ่นมาหาแต่เช้าแต่ว่าตอนนี้หันช่วงบ่ายแล้วเนาะมาแล้วกินข้าวอยู่หันแล้วจังมาพี่บ่
อืมกินข้าวทางมาพี่
ตะกี้ว่ายังบ่ทันกินนะ
ค่ำพุ่นบ่จังเมื่อบัดนี้ค่ำพุ่นเนาะ
เออเลดอ่อนละ
แลดออนแล้วจังเมื่อเนาะ
อืม
อยู่นำกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้
แม่น โดนๆพ้อกันเนาะ
แม่นโอ้ยจักยามใดแล้วบัดนี้มีแต่โตได้สิมาหากันบัดนี้
อืม
<laughs> ปกติสาวมุกดาฮะ
เองก็ เองก็บ่มีรถเองก็บ่ได้มาเรื่อยนะ
โอ้ยเราสองตีนเด้อก็หาสู่คนมาทางลัดรถถงรถไถแล้วเนาะมาแล้วก็ตอนแรกก็ให้เพิ่นมาส่งบัดนี้
ตอนแรกเมื่อส่ง
มาได้แต่ว่าเมื่อนั้นสิเมื่ออันเมื่อส่งเด้อ
อืม
เพราะว่าช่วงนี้มะนาวต้องมาหากันเด้บัดนี้เพราะแต่ปกติสาวมุกดาไปหาเพิ่นเนาะเพิ่นบ่เห็นหลาย
อืม
ถือว่าเปลี่ยนกันนี่เนาะสมุกเนาะ
มื้อแล้วก็เพิ่นได้ยินข่าวว่าได้หลานน้อยเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมมาหา เป็นจั่งใดมาพี่ความรู้สึก
ก็ม่วนอยู่
ม่วนบ่
เย็นเย็นบ่น้องมะนาว
เย็นแล้วลมพัดแล้วบัดนี้
ลม
มีแต่ไม้ห่มตอกเนาะธรรมชาติเนาะ
อืม
ฉันบ่ถากจากอยู่ได้อยู่ทางพุ้น
อืม
มาอยู่ดึบดับ
อันนี้หั้น
อยู่ป่าอยู่ดอนเนาะ
เป็นครั้งแรกบ่สาวน้องมะนาวมานี่
อืม
ครั้งแรกเลยเนาะ
ได้
ตากะบะกะบ่แล้วน้องดาวเอาทิชชู่มาดูน้องดาวเห็นบ่มาให้เพิ่นแหน่
เพิ่น
อ๋อกินหลายเลยมันจะเป็นไร
เคยมาแต่ยังน้อยพุ่นว่าน้องมะนาว
ตะ
อืม
ทางนี้ล่ะว่าเฮ้ยนาตูนะแม่นบ่
เพราะว่า
ทางพู้น
คุณน่ะความพังห้วย
พัง
ข้ามพังห้วยพุ
อืม
จื้อบ่น้องมะนาวเข้าไปก็จื้อบ่นี่
ยังบ่จื้อดอก
บ่จื้อบ่
บ่จื้อ
โพนนั่นนี่บ่จื้อว่าโพนนั่น
ฮะ
กูเป็นกันยังคือเก่าโพนนั่นน่ะเขาเพิ่นบ่ตัดได้ได
โพดกุกอะนะ
นาน้องมะนาวเนาะอยู่ทางเดียวกับนาบ่าวทาเพิ่น
กกหยังก็น้องมะนาว
ฮะ
กกหยังกกสมพอบ่
กุกอันนั้นชุมพ่อกุกเปื่อย
เออคนกกเปื่อยนะบอกกันเฮามักไปเลี้ยงงัวบ่
โอ้
เปื่อย
สถานที่ น้องดาวไปเลี้ยงงัว
ตะกี้แถวนั้นเนาะน้องมะนาว
เออ
ตะกี้แถวน้องมะนาวกับแม่อาบน้ำหนองนี่ตะกี้เนาะเคยมาบ่
บ่บ่ได้เคย
หน้าน้องหนองกกบกนี่เลย
ฮะ
บ่เคย
บ่เคยเทื่อบ่
อือ
เออบ่เคยติ
เออเตอ
เช้านี้เราย่างมาโดดเงิน 5,000ติดตรงเสือแล้วบ่ได้กินน้ำปั่นครับไปซื้อน้ำปั่นมานำทาง
ผู้ หลานน้อย ฮะ กว่า บ่เป็นหยังเมื่อเดี๋ยวสิเอาให้ซื้อน้ำปั่นมา
มันเป็นมันเงินบ่พอ
เงิน5,000
เจาะให้ได้น้ำปั่นน่ะ
น้ำปั่นน้ำปั่น10,000
ว้าแต่ก็บาก็บ่แล้ว
โอ้ ยเนาะ
แล้วย่างมาแล้วเมื่อยเด้เมื่อยแล้วเราว่าสิซื้อน้ำปั่นมาแล้ว
เดี๋ยวเมื่อเดี๋ยว สาวมุกสิเอาให้เนาะ บ่พอน้ำปั่นซ้ำ
โดย เฮ้ยน้ำเย็นเด้อในกระติกหั้นเด้อ
บ่พอ ไป
เด้
เออน้ำเย็นบ่
โอ้ตักจักกินได้โดนเด้อติ
เออ
ลืมบอกเนาะเว้ยพี่น้องเพราะว่าอันนี้ได้
เออ
ลืมสามมุกดาก็ได้น้ำมันนางโดนเติบ
เย็นๆมีแฮงจังหวัดมีแฮงบ่
มันยาเย็นแล้ว
ยาเย็นเด้อ
อืม
ฝุ่นมันเย็นมันสร้างพุ
เอ
อืม้
ยนอนลูกนอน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 
นอนนอนนอน
นอนเด้อนอนเด้อเอากินอีกแล้วไปสิให้เพิ่นพังบ่บัดนี้ลูก
อย่าให้อันให้น้องมาหน้าพังเด้อลูกเด้อ
เอ้ย อัน ทางสาวมุกดาก็เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มื้อที่ออกจากโรงพยาบาลก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะสนละวนแฮงก็
โดย
เมื่อวานนี้เนาะออกก็มื้อนี้ก็ว่าสิเฮ็ดคลิปอยู่หั้นแต่ว่ายังคาคนน้อยอยู่กัน <laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะเบิ่งดูน้องดาว
แม่นๆ ยังบ่ทันเฮ็ด
ให้แท้นี่บ่ท่าอิ่มคือฮะ
บ่กินบ่น้องมะนาว อยากได้อยู่บ่
เอายาก
เขาให้เอาบ่
บ่
บ่ติ
<laughs> เลี้ยงยาก
ไม่เอาติ
เบิ่งแหน่เฮ้ย
<laughs>
ได้มายังแดงๆเพื่อเพิ่นเลี้ยงเฮาสิใหญ่นะฮักเด้อฮักพ่อฮักแม่เด้อ
อืม
เบิ่งแหน่ชั่วเพิ่นสิอันนั้นน่ะน้อยซ้ำ
เพิ่นสิเลี้ยงใหญ่เนาะ
ไผก็น้อยสิได้แต่เก่าเนาะแต่ตะกี้เนาะแต่ยังน้อยเนาะ
น้อยสิแล้ว เออน้อยสิแล้วน่ะน้องก็น้อยซ้ำหลานก็ สาวมุกดาก็หาก็ออกกับเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรากินข้าวอยู่
เพิ่น ให้เนาะ
เรากินข้าว
<laughs> ตู้ก็อยากกินข้าวอยู่เนาะ
ตู้กินข้าวบ่
ได้จักนาทีแล้วเฮ้ย
เออ โอ้ ให้ดีเนาะน้องมะนาวเนาะ
อืม
มีแต่ให้พี่น้อง
เปิด
มาเป็นตู้
เด้อ
อันนี้ลายกะ
น้องมะนาวเด้อ น้องมะนาว
อืม
เจ้าบ่คิดอยากได้บ่
บ่
เดี๋ยวให้ตู้มาลูกให้ตู้มาเอาให้ตู้มาเอา
หาคู่ก่อนเนาะ
จะมาตู้มาตู้เมื่อยเด้มาตู้นี่
อืม
<laughs> ไม่ตู้ไม่ตู้
ตู้กินข้าวไอ้คำหนึ่งไปตู้อีกติ
ได้ยินบ่น้องมะนาวเพิ่นเว้าน่ะ
ทำเพื่อกินยัง
อืม
จังอิ่มกินข้าว
ใส่ลูก
อืม
โอ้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 
โอ้ยหายใจเลยฮะ
อย่าให้ลูกอย่าให้อย่าให้โอ้ยแพงแพงลูกคำแพงลูกละเออแพงแพงแพงลูกแพง
เมื่อยเชียน้องมะนาวเอ้ยเนาะ ไปอยู่
ไปน้ำ
ให้
นำแม่ตู้
แม่ตู้ไป
อย่านอน
แล้วบัดเนาะ
น้ำแม่ตู้บัดนี้ <laughs> ตีงลายก็เจ็บแผลเนาะพ่อแม่พี่น้องหาก็ได้4มื้อ5มื้อนี่ยังตึงอยู่
ฮะ แล้วคือให้เป็นแท้นอนอูบ่ ไป
มานอนอู่บ่นอนอู่อัน
มันเย็นจักติ
นอนอู
น้องบ่
บังอ้ายไป
เย็นช่วยจัก
เย็นแท้บัดนี้มาเบิ่งดูบัดนี้
นอนอูบังอ้ายไป
เพิ่นอยากให้อุ้มก่อนเด้น่ะเนาะ
อุ้มเพิ่นก่อนก็ได้เนาะ มึงแน่เลี้ยงสวยสิใหญ่
ทางแม่กันเนาะ
<laughs> โต
อืม
ตีนตัว2นิ้วนี่
2นิ้วใหญ่กว่าอีกเนาะ <laughs> โต
แนมหาพอ
กับอากาศร้อนเนาะร้อน
แม่นมันร้อน
นอนไป
ได้ยินเสียงนะเนาะ
ได้ยินไหม
แม่น
อืม
หูดีขนาด
อืม
เขาตีกันอย่างน้อยหนึ่งนี่ครับ ตื่นโลด
กำลังว่องเนาะนาง <laughs>
คนตัวน้อยๆนี่ ตัวน้อยๆ
เป็นจังไดอยากได้อยู่บ่
เอาบ่ได้ดอก
เอาบ่ได้ <laughs> เป็นได้คือเอาบ่ได้
เป็นหยังน้องมะนาว
<laughs> น้อยแฮงเด้
เอาถ้าสมมุติเจ้าของได้ผัวบ่ได้ซะบัดนี้สิบ่เอาบ่ซะ
อันนั้นก็เออ
จำเป็นนะเนาะลูกตัวเองเนาะ
เออ
แต่อุ้มลูกหมูเราบ่กล้านะ
น้องมะนาวสมมุติเจ้าได้ผัวเจ้าก็ต้องได้ลูก
อืม
ลูกตัวเองก็จำเป็นแหละเนาะ
อืม
ได้ก็เอาอยู่แล้วว่ะ
ไปที่แล้วน้องมะนาวเอ้ย เพื่อเจ้าเอาผัววันนี้เพื่อเจ้าเอาลูกอีก
ไปนอนอูไป
ลูกสาวมุกใหญ่เป็นสาวพอดี
อืม
อยู่นำแม่ตู้อะเศร้าเอ้ยสงสัยอยากเป็นหลานแม่ตู้เอ้ยนี่ <laughs> เป็นลูกแม่ตู้บ่
เนาะ
พัดลม
เด้อก็ยังบ่ทันได้แจ้ง FC เด้อเนาะที่ว่าออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ก็มาลงตุงเน่าแน่ก็บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะกะว่าสิเปิดคลิปมื้อนี้แล้วก็
โดย หรือว่าน้องมะนาวนี่ ฮู้ว่าสาวมุกออกจากโรงพยาบาลบ่นี่ คือจังได๋คือมาเบิ่งซื่อ
บ่ได้ฮู้ได้มาเบิ่งซี้ละ
ป
มาเลย
เออมาเลยบ่ได้ฮู้
อโต เสียงมาเลย
เออว่าหลายมื้อแล้วว่ะ
เอาไปนอนอูไป
คิดว่าหลายมื้อเลยติ
โอ
คือสิออกเลยติ้
อืม
โชคดีเด้อนี่บ่ท้าเฮาหากลับมาตอนบ่ายเมื่อวานนี้เนาะ
แม่นๆ
มื้อนี้สองมื้อนี้ มากระถือพ่อจุบเจือพ่อแม่พี่น้องเนาะเกือบไปแล้ว สาวมุกดากาบ่ได้อยู่กำอยู่ไฟเนาะเพราะว่า
มาลงมาเพื่อนปะ
ฮะ
มาเพื่อนปะ
ไปพุ่นบ่
อืม
อ้าว
อยากเบิ่งบ่
อืม
<laughs> ถ้าอยากเบิ่งก็ไปไป
ไป
<laughs> เออ
ฮอดฮอด
ไปเดี๋ยวทางเฮาก็พาน้องมะนาวเพิ่นลงไป เพื่อนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ อันนี้เวลาในนอน
โอ้น้องมานาเพิ่นก็ลงค่อยๆแล้วน้องมานาเด้อเนาะ
อืม
มันไหลเดือนซ้ำได้นี่
ตารางมันเย็นได้
โอ้ยสบายดี
โอ้มากับสาวไลเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พาเพิ่นมาอยากมาหลายมื้อเลยเด้
นุ่งสินก่อน โอ้
เพิ่นเว้านำข่อยเพิ่นอยากมาอั่น จำได้บ่มื้อใดเฮาเว้ากันตะกี้น่ะ
วานนี่แดงวานนี่น่ะ
บ่ ที่ก่อนหั่นน่ะนะ
ก่อนหานาแต่เฮิง
แต่เหิงบ่
อืม
ข่อยว่าเพิ่นลืมแล้วได้ข่อยลงไปว่านนี่ก็ยังเว้าอยู่คำเก่าน่ะ
โอ้เพิ่นอยากมาพี่น่ะบ่
แม่นแล้วนี่ข่อยก็เลยว่าขออนุญาตแม่เพิ่น
โอ้
แม่เพิ่นก็เลยว่า แจ้งก่อนว่าซั่น
เจ้าเฮ็ดได้เจ้าลงไปเอาเพิ่นบ่หรือแนวใดนี่
<laughs> บอกเพิ่นอยู่มาเลยได้
ย่างมา
สู่ชีวิตมาสู่ชีวิตมาเฮือนสาวไลพี่บ่
แม่น
ป๊า
สู่มาดีเลย ข่อยก็ตื่นนอนเสื้อผ้าหน้าตายังบ่ได้สวยโปโลโปเล่เข้ามาประตูแล้วฮะ
เช้าปานนั้นพุ่นบ่น่ะสาวไล มาแต่เช้าปานนั้นบ่
7 โมง
ป๊าโต
เพิ่นแบ่หลายม่อนนี่ดิซะนี่
บ่ได้แวะได้บ่อนมาเลย
บ่ได้แวะได้แบบว่า ตรงโป๊ะเข้ามาแล้ว โปโลเข้ามาแล้วพอดีรถกำลังสิ รถเพิ่นว่าให้ส่งทรายข่อยเนาะ
อาๆๆ
ข่อยก็ไม่ไว้รถสิเหยียบอันนั้นนะเพิ่นก็เล่ๆอยู่นะแบบสิย่างไปทางใดก็บ่ย่างนะ
เออ
มันบอกมื้อเช้านี่
อืม
คิดยังเช้านี่คิดเลยๆคิดเช้านี่
เออ
เอ้ามันสิเข้าไปว่ายันรถถอยออกมาบัดนี้
เออ
สิออกก็ย่านทางหน้านะสิย่างทาง
อืม
เออ
หลังก็ย่านรถถอยเลยเลยประตูนะโอ้ยว่า
กวน
อ้าวเราเคยมาเฮือนเจ้าบ่ซะเราคือฮู้
เพิ่นมาเทื่อนึงปิดหมกชมพู่มากินเทื่อนึงแล้ว
โอ
อืม
ตอนที่ว่าไปเอาม่วงเลยเนาะ
้
อืม
เออๆเพิ่นก็เลยรู้
นั่นแหละวันนี้เพิ่นก็ อยากมาเฮือนเพิ่นบ่จักแต่หน้าสามมุกละวันนี่แหละ
อืมเพื่อนน่ะจักอยู่ติบ่
เฮือนน่ะ จัก
อืมเฮือนจักอยู่
เพิ่นเห็นอยู่เฮือนนั่นบ่มีคนอยู่บัดนี้
แต่ว่าได้ฮู้แล้วย่างมาพี่เนาะ
แม่น
เฮือนนั่นน่ะเฮือนห้างบัดนี้
กายเลย
เพื่อนห่าง
อืม
บ่มีคนอยู่
ชะม้อยเนาะชะม้อยอยู่
พากันมาหมุนอยู่เถียงไร่เถียงนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เนาะ นอนเบิดกันอยู่บ่นี่คือว่าห้อมนึงเถียงกัน
เบิด
บ่เบิดก็เบิดเอา
กว้างเติบเห็นดิอยู่
โอ้ยหลายคนน่าจะเบิ่งแน่น่ะ
อืม
พี่ทางน้องดาวตู้แม่ก็นอนห้องนี้นี่ผู้ทางอ่านหลานน้อยก็นอนห้องนั้นสาวมุกกับพะทาก็นอนพี่นี่
อ๋อนอนอยู่เสียนอกพี่ติ
อืมเย็นเนาะ
แม่น ทางสาวมุกดาก็หาก็ออกมานอนมื้อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เวลาก็นอนจนกว่าถ้าอันเพิ่นติดบงติดบานแล้วก็ ขึ้นเลยก็อยู่พี่เลยบัดนี้ ไปซะปะ
ไป
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งไป
มาบัดนี้
เฮือนงามอยู่ค่ะ
ไปเดี๋ยวให้ทางน้องดาสบายดีเด้อบ่ทาสบายดีเทื่อนึงเนาะ
โดย ดีเลย พาน้องมะนาวเพิ่นไปเบิ่งเฮือนบัดนี้
ย่างก็ยังอยากตึงๆอยู่
เพิ่นอยากไปเบิ่งเนาะ
อืม
แม่น
ชมในเด้อน้องมะนาวเด้อ
โซ เออ
พี่น้องนาว ส่งคนป่วยหน่อยเด้อ
โอ้
โอเค
พี่บ่
อืม
สิย่างมาทางนี้หักเท่าไหร่
ได้กระปูได้กระปู
เออว่าพี่กว่าเนาะเห็นว่าเราป่วยกับ
อืมแต่ขี้โม้ขี้โม้
ขี้มูก โอ้
ระวังเหยียบได้กระปูเด้อ
โห ทักทายสบายดีสร้างดูหั่น
ปูเด้อ
อ้าสร้างมาแต่ไสบ้านใดอันนั้น โห
ต้องขึ้นอยู่บ่
เพื่อนก็
บ่จักแล้วเนาะ
หากะอันนี้แล้ว
มาเบิ่งเด้อคนดังมาให้เบิ่งนี่เด้อนี่
สบายดีเด้อ
โอ้
อืม
เด้อ ป้ากลับมาไหนดิ
โดย อันนี้เพิ่นกำลังลงยาแนวอยู่
สบายดีเพิ่นน้องมาแล้วสร้างกันนะสบายดี
อืม สบายดีเด้อสบายดี
โอ้
สบายดี
สร้างเพิ่น
เออ
เออเนาะ
เบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะโอ้ตาย
เจ้าประเทศไปสร้างบาวประตูบ่
เออ
ติดบานบ่
มันติดบาน
ที่บ้าน
เบิ่งดู
คักเนาะเป็นห้องเป็นห้อง
คักบ่
เป็นห้องเป็นห้องว่ะ
เป็นห้อง
อืม
เป็นห้องเป็นห้องที่
อืม
ให้ไปเบิ่งดูเพิ่นติดได้จักอันแล้วนะ อืม
อันนี้บ่ได้ห้องน้ำบ่
อันนี้ครัวนี่เออย่างไปเบิ่งดูมาพี่
อืม อืม อืม
เออ อันนี้ของครัวตัวนี้
นี่นะห้องน้ำอีกพู
เออห้องน้ำอยู่พี่ ตัวนี้ห้องน้ำตัวนี้
อืม
มานี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ของครัว
อืม
ได้งามอยู่บ่
งามอยู่
คักอยู่บ่ <laughs> เออตัว
ที่เราก็ชวนได้เมื่อแล้ว
ฮะ
อยากเมื่อได้
สิเมื่อไดเอาเมื่อไว้แท้
อืม
ใช่ว่าสิถาตึก
คือบ่อยู่ตอนแรกก่อน
ตึกปลาบ่ซะ
อืม
ตึกลบยังโพเลกอะ
ป๋อเป็นไข่เด้ ไข่ขึ้นเด้
มันสิได้อยู่บ่
อืม
เลย
ไหนบอกเฮือนครัวนี่นี่
อืม
อืมตัวนี้เป็นเฮ็ดครัว
คักเนาะ คักเนาะ
หืม
คักบ่
คักอืม
อ่ะขายมึงดูขายได้บ่
เนี่ย เป็นห้องเป็นห้องแน่
เป็นห้อง
เออ
อืมน่ะ
น้องมาได้ไปได้อยู่บ่แบบนี้
อยู่ได้เห็นเนาะมันทำบ่ได้นะ
อย่าได้ค่ะบ่ได้แล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อดเอาเนาะ
อันนี้บอลตั้งน้องกิน
อันนี้บอนตั้งเตา
ตั้งเตา
แมน เฮ็ดแบบ
ฮอดบ่น้องมาแล้วฮอดบ่อยู่ดิ
ที่ว่าสิเฮ็ดเป็นโอ่งนั่นน่ะก็ได้ตั้งอยู่นี่เลยเนาะ
เนาะ
กับประมาณนี้เนาะห้องครัว
อืม
ใช้ให้ FC เบิ่งดูบัดนี้ไปยืนบังยังบัดนี้ เออ ประมาณนี้เลยเนาะ
จื้อบ่เฮือนสมุกบัน
จื้อแล้ว
เออเจ้าเดี๋ยวมาแต่พุ่นก็เห็นในหลังคาเจ้า
มาได้
เห็นบ่
เมื่อเจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ
เห็น
อืม
เดี๋ยวเห็นหลังคา
เออโค้งบนเฮือนสตาร์นี่เออเดี๋ยวมาได้เห็นรถน่ะเออไปเข้าไปเบิ่งดูห้องนอนน่ะ
เดี๋ยวเห็นเลย
ได้ของนอน
เบิ่งดูเพิ่นติดแล้วล่ะบ่ ยังบ่ได้ครับผลเปิกๆ
ตัวนี้ก็ของนอนน้องมานะ
อืมใช่
นี่ ถ้วยดูตัวได้ของนอนสามมุกอ่ะ
ตัวนี้
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้ว่า
อืม
ถ้าไปเบิ่งข้างในกว้างบ่
กว้างอยู่ กว้าง
กว้างบ่
อืมพอดีนอนเนาะ
คนนี้นอนได้บ่
อืม
ตัว
ปีนนอนปีนปืนตะกาไปได้เนาะ
นอนปีนอัน
สาดพริก
ลังกาว่าซั่นเนาะ
จากกติกากะโลบ่
ตากโลนี่จากพังเบิงว่ะ พุ่นแหละเก็บเงินเก็บคำได้ก่อนแล้วจังค่อยติดแล้วนี่สิเอาบานขึ้นก่อนแล้วจังสิมานอนพี่
อืม
น้องมาเอาให้มื่อดิจะเอาบ่น
บ่บ่เป็น
ฮะ
บ่เป็น
เอา
บ่เป็นนะ
ลองดูค่ะ
แม่นอยู่บ่
อันนี้นะความมันสิล่วง
ว่าแม่
มันสิล่วงตอนนี้แหละเนาะโอ้ยตาย
เอาบ่เอาให้
บ่
บ่เอา
อืม
ดีบ่เป็นแต่บ่เอา
อืม
มือเฮียนนะเฮ้ย
เออเขามานี่เย็นเนาะมานี่เนาะ
อืมลองผัดมัน
เออมานี่เย็น
เที่ยงว่าฉัน
อันนี้กระเทียง ลุงบ่าวทาเพิ่น
อืม
มีเฮือนมาแล้วพุ่นทางพุ่นกับเฮือน
อืม
จือไว้เด้อท่านอ่ะเด้อมาเถอะหนาให้มีเฮือนหลายเด้อบัดนี้
ให้น้องมานะเจ้าเห็นบ่เอื้อสูงๆอ่ะบอลโค้งนั่นน่ะนะ
เฮ้ย
เรือน่ะอันนี้น่ะ
เออ
เออเจ้าเดี๋ยวลงมานี่ก็เห็น
อืม
แต่เขาย่างนัดมาแต่ป่านี่ก็ได้แต่ว่ามาที่เดี๋ยวมันใกล้ มันมอง
มา เดี๋ยวจะติดบานประตู
อืม ป้าบัด
จะได้งามอยู่บ่เฮือนน่ะ
เย็น
โห อันนี้หลังคาสร้างยังบ่มานี่คันสร้างหลังคามาแฮ่งกว่านี้นี่
อืม
เอออันนี้สร้างหลังคาบ่มาตัวนี้
กินว่าน้ำเย็นนะ
ฮะ
เฮ้ยน้ำเย็นนะเจ้าน่ะ
บ่กินเรื่อยเดียว
คิด
กินนี่นะ
กินแต่น้ำ
ได้เด้ พี่ น้ำก้อนอยู่พี่เต็มอยู่น่ะเอาไหม มีเลย
มากินน้ำก่อน น้ำก่อนอยู่พี่เนาะ
น้ำตัว
เดี๋ยวมันที่ อันบานภาพอันใบแล้ว บานก็
ตอนนี้กำลังให้สร้างเขาบานประตูให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตัว อันนี้ก็เริ่มเข้าบานมื้อแรกหลังจากที่ว่าทางสร้างเพิ่นก็จะ แต่งบัวแล้ว เลย ผู้บ้า
น่าจะตัวไพ่มาบ่
หน้าเองนะมียุไฟนะ
อืม
ใส่แซ่บบ่
อืม
กินได้อย่างนี้แซ่บแฮงเนาะ มีแฮงเนาะ
อืม
เออแฮงกิน ผู้จกหายังบาด
ก็
จกหาน้ำก้อนเลยซะเนาะ ไปเดี๋ยวมาเบิ่งดูมุมนอกบัด
อืม
บ่ให้มันเปื้อนยาแนวหลายเด้อ บ่ได้เอาน้ำเช็ดบ่ เออ บ่ให้มันเปื้อนหลายกับเสาเนาะ เออ อันนี้ก็ระเบียงนั่งนี่ลองนั่งเบิ่งบ่นี่น้องมะนาว
อืม
งามอยู่บ่แต่งเสานี่
อืม
งามบ่
งาม
งามติ มานั่งเบิ่งดูนี่ เย็นบ่นั่งอยู่นี่ เย็นแท้เนาะ
สิพักว่าบัดนี้ สิพักว่าบัดนี้
บ่
เย็นบ่
เย็น
มื้อหน้ามาลิ้นน้ำอีกเด้อ
อ่า
เออมามื้อหน้าติดบานประตูแล้วมื้อหน้า
มากกกันกลบ่
กลแล้ว
อืม
คันว่าสร้างมานี่เฮงแซวๆได้อนี่ก็สร้างได้อเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นได้อนี่เพิ่นสิปลูกเถียงได้อหั่นก็บ่
อืม อืม
ใช้จักโมงสิกลับบัดนี้
จักหน่อยแล้ว
จักหน่อยนี่
อืม
อ้าว บัดนี้สิกลับแล้วบ่หรือจั่งใดบัดนี้กลับจักโมงบัดนี้ หรือแดดอ่อนๆแดดอ่อนก่อนไปยัง
จักหน่อยกลับแล้ว เด็ดรอนบ่
เออแดดอ่อนจั่งกลับ
อืม
เออ มานั่งนี่ใครก็นั่งอยู่เถียงแน่เนาะ
อืมอยู่เถียงก็เย็นอยู่เลยลมพัดอยู่
เย็นได้ <laughs> อยู่เถียงร้อนร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าซาไปบ่บัดนี้
ไป
เออตอนนี้กำลังขึ้นงานตกแต่งเสาพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วเนาะ ไปนั่งอยู่พุ่นบ่บัดนี้
อืม
อ่ะบัดนี้ก็ไปได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวเฮ้ย
อืม
ตอนมาคือส้มตอนเมื่อคือบ่ส้มละบัดนี้ <laughs> มันแม่นอยู่บ่นี่ฮึ ตอนมาคือส้มตอนเมื่อคือบ่ส้มบัดนี้ฮึ โอ้ยพากันย่างเลาะอยู่เด้ <laughs> ลุกบ่ได้นอนกินน้ำต้มสามมื้อเอ้ย ตะไปบัดนี้
เอ๊ะ บ่ครบบ่
อ้าวบาดนี่ เอาลงมาพี่บ่บัดนี้
ลงพี่แล้วมันร้อนเพื่อน
ตะ อากาศร้อนติ
ลืมสไลด์บ่บัด
เออไปอยู่นำสาวไร่เพิ่นแล้วเนาะบัดนี้
ยืมยาหน่อย
ใส่หลายอย่ากลับแล้วบ่บัดนี้ฮะ
ยืมยาหน่อย
เดี๋ยวมื้อเนาะ
น้ำยาไล่บัดนี้เนาะ
พูน
จังหน่อย
สวนสิสวนกันเมื่อได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไป
มาอาบน้ำใน
ร้อนเนาะ
อยู่พี่กันน่ะห้องน้ำก็มี
บ่
อาบ่มี
บ่มีอันเสือเปลี่ยน
โอ้ยฉุกเฉินเปลี่ยนบ่สะดวกว่าซั่นเนาะ
บ่สะดวก
อาสะอานั่งก่อนบัดนี้ไหม บัดนี้จักหน่อยก็สิพากันกลับติกลับแล้วก็มื้อเฮือนได้บ่เอายับไปอีกบัดนี้มากันนั่งอีก
อืม มาเฮือนเลย
มื้อเฮือนเลย
อืม
โอ
เมื่อไร้ แม่บ่อยู่เฮือนได้สาเหตุใดสิออกไปนา
อืม
อาบน้ำก็สิออกไปนา
<laughs> อาบน้ำแล้วก็สิออกไปหน้าว่าซั่นเนาะป๊าดแดดๆไปสิบ่พู้นไปเบิ่งกล้องพู้น
เจ้าไปส่งยาเลย
ให้คอยไปส่งอยู่นาอีก
อืม
หลายคักข่อยบาดนี้
ป๊าดสาวไลเจ้าเฮ็ดได้บาดนี้
อืม
เบิดมือได้แข่งแหละมื้อนี้ <laughs> เบิดมือเลยมื้อนี้
จ้า อ้าวหลังสู่ฟ้าหน้าสู่แดดเด้
เนาะ
<laughs> โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เพิ่นก็สิได้กลับแล้วบัดนี้เนาะ
กินหน้ามาหากล้องเลยกว่า
อืม
เพิ่นเริ่มเศร้าแล้วบัดนี้ เพิ่นก็อย
ฝั่งเมื่อยแห้งว่า
ได้คือเสาแท้ติ
ากเมือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อย่างเมื่อนะ
อ่ะมื้อหน้ามาหาใหม่อีกเด้อ
อืม
นี่ใช่ว่าสิตึกปลา
เออ
บ่ บ่ท่าตึกดอก
ว่าจะเอาปลามือปิ้งนะ
สัวสิฮอดอันค่ำติบ่
เนาะ บ่ท้ายบ่ท้ายต้องไปตึกปลามาปิ้งเพิ่นนะบ่ท้า
บ่ดีครับ
ลุยเลยเจ้า
<laughs>
เดี๋ยวว่ามือเด้อ
เพิ่นว่าจะพาเมื่อตึกปลาเมื่อแม่นให้กินแมลงว่า
อา
ภาษาชื่อ
บ่มีกับข้าวอยู่เนาะ
เออ มือกันกับบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
เนาะ
เพิ่นฮ้อนเพิ่นว่า
พาไปไส
เออ
เหี่ยวใช้หญ้าแล้วบาดนี้ว้าฮ้อนบูบูลงเลย
เอ อ ใส่น้ำหอมแล
อืม้
วบาดนี้อ้ายทาเดี๋ยวจับกล้องให้ก่อนจักคราวหนึ่งเนาะโดย
ใส่น้ำหอมไม่ค่อยได้บาด
โดย
อา
อ่ะให้แม่ไปเบิ่งอยู่เนาะ
นี้
โดย
ใส่น้ำหอมเลย
แน่ใส่น้ำหอมให้เพิ่น
โอ้ยแน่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 
ให้ อ้าวบัดนี้ก็เนาะเพิ่นก็สิได้กลับเอ้า ขอมุกขอบใจทางสาวไลเนาะที่ว่าเพิ่นก็พาทางน้องมะนาวเพิ่นมาเล่นนำเนาะมื้อนี้โอ้โต มื้อนี้ก็มาหาถึงที่ถึงบ่อนถึงนาเลยจากปกตินั่นเพิ่นอยู่เรือนเนาะมื้อนั้นเราพ้อกันอยู่เรือนเนาะเออโอ้
อืม อยู่แค่อุ้ย ยังนี่
ยังนี่เอาหลายคนนั่งเตียงสิฮักทุกคน
อืม
เสร็จพ่อแม่พี่น้องเตียงตะลึงข่อย
เนาะ
<laughs> เตียงตะลึงข่อยฮักบัดนี้เนาะ
ชื่อเตียงตะลึงมาเตรียมแต่บ่ได้อยู่ตะลึง
ซื้อเตรียมมาครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจะอยู่ไฟเนาะมาแล้วบ่ได้อยู่ไฟ
ตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้ว
ซื้อไว้เฮิงเลยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวบ่ได้อยู่ซ้ำ
บ่ได้อยู่ซ้ำ
แน่
ซื้อมาครบเบิด
เกียมไว้ทุกอย่าง
เดี๋ยวไว้ทุกอย่างผลสุดท้ายบ่ได้หยัง
มาแล้ว บ่ได้หยังเลยบ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
เนาะ
เอาซะเนาะย้านว่าทางหลานน้อยเพิ่นอยากกลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ทางน้องมะนาวเพิ่นก็ออกมาเล่นนำอยู่ไร่
เด้นี่
เอาไว้มื้อหน้าเด้อเด้อ
อยู่นาเนาะ
อืม
มื้อหน้าก็มาเล่นนำใหม่อีกเด้อ
มื้อหน้าเจ้าคันซั้นก็เจ้ามาตอนรถซั้นก็มาแต่เช้า
อืม
อืม
แต่เช้าเลยลงไปแล้วตึกเลย
อา
อันนี้บ่ทาสิได้ไปซื้อของมาให้ช่างเพิ่น
อืม
อันแนวตัววิทย์เพิ่นมันหลุย
ซื้อเครื่องอุปกรณ์เนาะ อืม
ซื้อมาให้ช่าง
อืม
ช่างที่เข้าบานประตู
โดย
เอาล่ะก็มีแต่ตอนแรกช่างค่อยว่ากันอีกเรื่องตึกปูตึกปลาเนาะ
โดย
เดี๋ยวบ่ทามาซื้อเครื่องบ่ทาตึกตอนแรกเดี๋ยวเราเมื่อให้ก็ได้คำว่านั่นก็
อ
อืม
เนาะบ่ทา
า โดย
แต่ว่าหันคักแท้น้องมะนาวนี่อยู่เนาะ
หว่านแหงได้บ่ขึ้นๆเลยบ่อยากได้หลานน้อยตึกเอาบ่
แม่น
อา
จักหน่อยว่าโอ้บ่ทาตัวน้อยแท้ว่ะเนาะ
อา
ก็ใหญ่กินนะ
โอ้
ใหญ่กิน
อืม
<laughs> แล้วคือสิ
บ่ได้เรื่องเนาะทำของกินนี่เนาะ
เออ
โดย
อา
บืนมาบ่สาบืนมาอีกบ่
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
จักฟังเบิ่ง
ค่ำมาเดี๋ยวโทรหาเด้อเดี๋ยวสิให้น้องลาวไปรับเอาเด้อ
ฟังเบิ่งเนาะ อา
ค่ำมาตอนเช้า
โดย
แม่บ่ให้มาดอก
มา
มาเลยติมื้อนี้ติ
อืมบ่ให้มา
<laughs> โดย
โดย
เอาไปซะบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ทางน้องมะนาวเพิ่นก็สิได้เดินทางกลับแล้วเนาะโดยสบายดีเด้อทาง
อืม อืม สบายดี
โดยสำบายดี
ป้าลุงเนาะโดยก็มื้อนี้ทางน้องมะนาวเพิ่นมาเล่นนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย